สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าร้อยขา เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางภาพยนตร์ มาสปอยให้ทุกคนได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆสำหรับคนที่ต้องการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน Prime Video ร้อยขา เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่าแคทซึ่งเธอกำลังจะมาตั้งแคมป์ในป่า และกำลังถ่ายคลิป vlog ของเธออยู่ แต่เธอก็เห็นว่ามียายคนหนึ่งมายืนอยู่ที่ด้านหลัง ซึ่งยายแกนั้นกำลังใส่แมส และปากของแกก็มีเลือดออกมาด้วย ในคืนนั้นเอง ขณะที่แคทกำลังตั้งแคมป์ เธอก็ได้เจอกับยายคนนั้นอีกครั้ง ด้วยใบหน้าที่หลอนมากๆ และมีเลือดออกจากปากของเธอ เรื่องราวตัดมาในวันที่แคท เธอกลับมาทำงานตามปกติ ซึ่งเธอนั้นเป็นนางพยาบาลที่กำลังฝึกงานอยู่ และต้องมาดูแลผู้กักตัวที่เดินทางมาจากต่างประเทศที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งโรงแรมแห่งนี้ประกอบไปด้วยลีน่าพ่อของเธอ และพี่ชายของลีน่าอย่างลีโอ และยูทูบเบอร์สาวอย่างเฟรม ที่มาพร้อมกับพี่ชายที่มีชื่อว่าฟิล พวกเขาทุกคนต้องแยกห้องพักกัน เรื่องราวตัดไปที่แม่บ้านที่มีชื่อว่าพร ขณะที่ป้าพรกำลังทำความสะอาดอยู่ ร่วมกับเลขาของเจ้าของโรงแรมที่มีชื่อว่าจูน จูน เธอได้ก้มมองลงไปที่ใต้เตียง และได้เจออะไรบางอย่าง เมื่อเธอกับป้าพรนั้นเลื่อนเตียงออก ก็ได้เจอกับตะขาบ สามสี่ ตัวกำลังรุมกินร่างหนูตาย และเรื่องราวก็ตัดไปที่เฟรม เธอได้มาคุยกับลีน่าว่าทำไมลีโอถึงแปลกๆ ลีน่าจึงบอกไปว่าลีโอสารเคมีในสมองไม่เท่ากัน เพราะเคยเจอเรื่องอะไรบางอย่างมาในตอนเด็กๆ จึงทำให้พี่ชายเธอเป็นแบบนี้ และเธอก็เอารูปของลีโอให้กับเฟรมได้ดู ว่าลีโอน่ะเป็นถึงนักกีฬาเทควันโดสายดำเลยนะ แถมยังโสดด้วย เฟรมนั้นสนใจหรือเปล่า เฟรมจึงบอกให้ลีน่านั้นกลับห้องไปได้แล้ว เรื่องราวตัดมาที่เจ้าของโรงแรมที่มีชื่อว่าวิทย์ซึ่งเขาก็ได้เรียกหัวหน้าพยาบาลที่มีชื่อว่าเมย์เข้ามาต่อว่า เรื่องที่ว่ามีผู้กักตัวที่แพ้กุ้ง ทำไมถึงไม่มีใครรายงานเขา ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมามันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ ซึ่งเขาก็ถามกับจูนไปว่ามีเรื่องอะไรอีกไหมที่เขาต้องรู้ จูนจึงบอกว่าเฟรม เธอเป็นยูทูบเบอร์ และเธอก็เอาคลิปของเฟรมให้ได้ดู ในตอนที่เฟรมนั้นไปรีวิวที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็สกปรกมากๆแถมอาหารเช้ายังแข็งมากๆอีกด้วยไม่อร่อย ซึ่งการที่เฟรมนั้นมาทำการรีวิวโรงแรมนี้ ก็ทำให้สถานที่แห่งนั้นถูกปิดตัวไปเลย เรื่องราวแต่กลับมาที่เมย์ ซึ่งที่บ้านของเธอนั้นโทรมาตามให้เธอนั้นกลับบ้าน แต่เมย์ก็บอกว่าเธอกลับไม่ได้ เพราะว่าเธอต้องเข้าเวร แคทที่กำลังนั่งฟังอยู่จึงบอกว่าเมย์นั้นกลับไปทำธุระเธอ เดี๋ยวเธอจะสลับเวรให้ เมย์นั้นขอบใจแคทเป็นอย่างมาก แล้วก็ย้ำแคทไปว่าเฟรม เธอเป็นโรคอะไรบางอย่าง ฝากเมย์นั้นช่วยดูที เพราะว่าเฟรมนั้นไม่ยอมแจ้งว่าตัวเองนั้นมีโรคประจำตัว ซึ่งน่าจะเป็นโรคเลือดด้วย หลังจากที่เมย์นั้นออกไป แคทเธอได้หยิบเลือดของใครบางคนขึ้นมาดื่มซึ่งขณะนั้นก็มีใครบางคนกำลังจ้องมองมาที่เธอหลังจากที่แคทออกมาจากป่าลักษณะท่าทางของเธอนั้นก็แปลกไปเรื่องราวตัดมาที่คลิปวิดีโอของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าบอยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องสัตว์และเขากำลังพูดถึงตะขาบและการขยายเผ่าพันธุ์ของมันและตะขาบที่น่ากลัวที่สุดมีชื่อว่าตะบองพรำเพราะว่ามันสามารถเข้าไปสิงสู่ในร่างของมนุษย์และสามารถคลายร่างของมนุษย์ออกมาเพื่อย้ายไปอีกร่างหนึ่งได้ด้วยซึ่งลีน่าเธอก็กำลังดูคลิปนี้อยู่และไฟในโรงแรมก็ดับดับติดๆเรื่องราวตัดมาที่ป้าพรซึ่งคนที่กำลังดูแคทกำลังดื่มเลือดอยู่นั่นคือป้าพรนั่นเองแคทที่รู้เข้าเธอจึงตามมาเล่นงานป้าพรด้วยการปล่อยตะขาบในปากของเธอมาจัดการกับป้าพรราวกับว่าแคทนั้นเป็นทายาทอสูรยังไงอย่างนั้นหลังจากนั้นลีน่าเธอก็โทรไปหาพี่ชายแล้วบอกว่าลองเปิดก๊อกในห้องน้ำดูสิน้ำมันเป็นสีเลือดไม่ใช่ว่าที่นี่จะมีคนตายในแท้งน้ำหรือเปล่าลีโอจึงลองไปเปิดดูและเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแจ้งทางโรงแรมให้แต่เขาก็โทรไปไม่มีใครรับสายเขาจึงเดินออกมาจากห้องแล้วก็บังเอิญได้เจอกับเฟรมที่มานั่งสูบบุหรี่อยู่ลีโอจึงมาขอบุหรี่ของเฟรมแล้วก็หยิบไฟแช็กของเธอไปซึ่งก็ทำให้ลีโอและก็เฟรมนั้นได้มาเจอกับร่างของใครบางคนที่เสียชีวิตอยู่พวกเขาจึงได้ไปบอกกับวิทย์แต่เมื่อพาวิทย์นำมาที่เกิดเหตุกลับไม่ได้เจอร่างของใครวิทย์จึงบอกว่าพวกคุณกำลังสร้างสถานการณ์เพื่อทำคลิปอะไรในโรงแรมผมหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้ชื่อเสียงของโรงแรมเขาเสียหายเขาจะฟ้องเลยนะขณะนั้นเองวิทย์ก็ได้โทรมาตามให้เมย์นั้นรีบกลับไปเพราะว่าเกิดเรื่องขึ้นที่โรงแรมเมื่อเมย์นั้นกลับมาเธอก็ได้เจอกับแคทที่เดินอยู่ในโถงโรงแรมเธอจึงเดินตามไปเรื่องราวตามมาที่เฟรมกำลังรับโทรศัพท์จากใครบางคนที่โทรเข้ามาแต่ก็ไม่มีเสียงพูดมีแต่เสียงไอจู่ๆก็มีนางพยาบาลคนหนึ่งเข้ามาทำร้ายเธอลีโอนั้นได้ยินเสียงเข้าเขาจึงเข้ามาช่วยซึ่งจู่ๆนางพยาบาลคนนั้นกลับปล่อยตะขาบตัวยืดยาวออกมาจากหน้าของเธอแล้วก็ใช้ขาของมันนั้นฟาดจนลีโอนั้นกระเด็นไปลีโอจึงหยิบไม้มาแล้วก็เข้าไปจัดการกับปีศาจตะขาบนั่นหลังจากนั้นลีโอก็ไปทำแผลที่ห้องพยาบาลกับเมย์เมย์จึงบอกกับเฟรมไปว่าโรคเลือดที่เฟรมนั้นเป็นอยู่ต้องรีบรักษาไม่งั้นมันอาจจะร้ายแรงได้แต่เฟรมก็บอกไปว่าไม่เป็นไรหรอกเธอไม่ได้กลัวหลังจากนั้นลีโอก็ไปส่งเฟรมที่ห้องต่อมาลีน่าเธอได้ไลน์มาบอกพ่อของเธอว่าเธอจะขอไปนอนด้วยแต่ว่าพ่อก็ถามไปว่าทำไมเหรอหลังจากนั้นลีน่าเธอก็ออกมาจากห้องแต่เธอก็เห็นว่าป้าพรกำลังพาแคทมาทางนี้เธอจึงเข้าไปหลบที่หลังเครื่องซักผ้าและจู่ๆแคทเธอก็ทำสีหน้าเหมือนเธอตกใจอะไรบางอย่างซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นลีน่าเธอก็ได้เห็นเหตุการณ์สยองนี้ด้วยหลังจากนั้นพ่อกับลีโอจึงมาตามลีน่าที่ห้องกลับไม่เจอเขาจึงเข้าไปตามในห้องของเฟรมแต่ก็ไม่เจอเช่นเดียวกันลีโอได้วิ่งลงมาที่ห้องเครื่องซักผ้าและเขาก็ได้เจอสร้อยข้อมือของลีน่าที่ทำตกอยู่เมื่อเขานั้นเข้าไปเปิดดูตรงเครื่องซักผ้า เขาจึงเห็นว่ามันมีคราบเลือดแล้วก็มีร่างของใครบางคนนอนเสียชีวิตอยู่ในนั้นเขานั้นเสียใจเป็นอย่างมากและคิดว่าเป็นน้องสาวของเขาฟิลพี่ชายของเฟรมจึงพยายามบอกกับลีโอว่าให้ตั้งสติหน่อยแต่ลีโอนั้นที่เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เนื่องจากอาการป่วยของเขานั่นเองจึงทำให้เขานั้นมีเรื่องกับฟิลแล้วก็มีอาการเสียใจอย่างคลุ้มคลั่งเฟรมจึงบอกลีโอไปว่าอย่าทำให้เรื่องมันแย่ไปกว่านี้อีกเลยซึ่งขณะที่ลีโอกำลังเสียใจอยู่พ่อก็ได้พาลีน่าเข้ามาในนี้ซึ่งลีน่ายังไม่ได้เสียชีวิตไปนั่นเองหลังจากนั้นเรื่องนี้ก็รู้ถึงหูของวิทย์พวกเขาจึงจะหาวิธีการแก้ไขต่อไปเรื่องราวตัดมาที่ลีน่าที่ถูกพามาที่ห้องพยาบาลเมย์เธอจึงถามลีน่าว่าลีน่านั้นเป็นอย่างไรบ้างแต่ลีน่ากลับไม่พูดอะไรเลยเมย์จึงจะคิดว่าลีน่าน่าจะไปเจอเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมากจึงทำให้เธอไม่สามารถพูดออกมาได้นะตอนนี้หลังจากนั้นลีน่าที่เห็นว่าเมย์นั้นออกไปแล้วเธอจึงใช้ภาษามือคุยกับพ่อแล้วก็พี่ชายถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะว่าณตอนนี้ไอ้ปีศาจตะขาบนั่นที่มันอยู่ในร่างของประพรมันได้เข้าไปอยู่ในร่างของเมย์แล้วซึ่งลีโอเขาก็จะไปช่วยทุกคนลีน่าเธอจึงยอมพูดออกมาและบอกว่าให้ลีโอนั้นระวังตัวหลังจากนั้นลีโอเมื่อเดินออกมาก็ได้เจอกับรปภที่เขาเข้ามายึดโทรศัพท์มือถือของลีโอและทุกๆคนในโรงแรมตามคำสั่งของวิทลีโอจึงยื่นให้ไปหลังจากนั้นรปภก็ไปเข้าห้องน้ำและเขาก็ได้เห็นว่ามีฝูงตะขาบเข้ามาในโรงแรมนี้เต็มไปหมดซึ่งมันก็เข้ามาในทุกๆจุดไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์หรือท่อน้ำเมื่อลีโอนั้นพยายามตามหาเฟรมเขาก็ได้เห็นว่าในโรงแรมเต็มไปด้วยตะขาบเขาจึงย้อนกลับมาที่ห้องพยาบาลและก็ได้เจอว่าพ่อเขาหายไปซึ่งพ่อออกไปตามหาลีโอเรื่องราวตัดมาที่ทุกคนที่กำลังหนีลงลิฟต์มาแต่พวกเขาก็ได้เจอกับฝูงตะขาบที่มันโผล่เข้ามาในลิฟต์ซึ่งขณะนั้นลีโอเขาก็ได้ให้ลีน่าขี่หลังออกมาแล้วก็ได้มาเจอกับเฟรมซึ่งเขาที่เห็นว่าลิฟต์มันเปิดออกก็พบว่าคนที่อยู่ในนั้นนั้นเสียชีวิตไปหมดเพราะฝูงตะขาบนั่นมาเล่นงานเข้าลีโอจึงจุดไฟเพื่อไล่ฝูงตะขาบนี้ออกไปและเขาก็พยายามจะวิ่งหนีออกไปจากที่นี่แต่ก็พบว่าประตูโรงแรมมันกลับถูกโซ่นั้นคล้องเอาไว้ซึ่งขณะนั้นเองพ่อของลีโอก็ตามมาสมทบด้วยซึ่งคนที่ล็อกประตูนั่นคือวิทย์นั่นเองฟิลที่วิ่งตามมาจึงถามว่าวิทย์นั้นต้องการอะไรวิทย์จึงบอกว่าเขาต้องการตัวของเฟรมเขานั้นทำตามคำสั่งของไอ้ปีศาจตะขาบนั่นและเขาก็จับตัวของเฟรมไปพี่รปภพยายามเกลี้ยกล่อมเจ้านายของตัวเองให้วางปืนเถอะแต่เขาก็ไม่ยอมแถมยังยิงรปภจนเสียชีวิตไปอีกด้วยจังหวะนั้นฟิลและลีโอจึงเข้าพุ่งชาร์จเพื่อช่วยเฟรมและแย่งปืนไปได้ ซึ่งพวกเขาก็วิ่งหนีมาจนได้เจอกับร่างของเมย์ที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็ได้เจอจูนที่อยู่บริเวณนี้ลีโอจึงจ่อปืนไปที่จูนและคิดว่าจูนนั้นเป็นคนที่ทำร้ายเมย์แต่ลีน่าก็บอกไปว่าในตอนที่เธอเห็นว่าปีศาจตะขาบมันออกจากร่างของพระพรมาเข้าร่างของเมย์มันมีเสียงไอคล้ายๆกับเสียงไอของเฟรมเลยแต่เฟรมก็บอกไปว่าเธอนั้นเป็นเป้าหมายของมันคงไม่ใช่เธอหรอกฟิลจึงบอกว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะไม่ใช่ลีน่าหรือพ่อของลีโอซึ่งลีโอก็หันปืนไปทางจูนอีกครั้งและบอกว่าแต่จูนนั้นอยู่กับเมย์เป็นคนสุดท้ายจูนจึงบอกไปว่าตอนที่เธอมาเมย์ก็เสียชีวิตไปแล้วแต่ก่อนที่เธอจะเสียไป เธอได้พูดชื่อของใครบางคนขณะที่เธอกำลังจะพูดชื่อนั้นออกมาจู่ๆเธอก็โดนขาของตะขาบแทงเข้าจนเสียชีวิตไปในที่สุดซึ่งปีศาจตะขาบตอนนี้มันได้อยู่ในร่างของฟิลแล้วซึ่งฟิลเขาก็ได้จับน้องสาวของเขาโดยที่เขานั้นกำลังถูกควบคุมอยู่ซึ่งไอปีศาจตะขาบนี่กำลังจะใช้ขาของมันนั้นทำร้ายลีโอแต่ว่าลีน่าก็เอาปืนยิงใส่ฟิลแต่ฟิลกลับไม่เป็นอะไรแถมยังมีปากตะขาบนั้นออกมาจากใบหน้าของฟิลอีกด้วยเขาได้ใช้ปลายแหลมยืดยาวนั่นจะจัดการกับลีน่าแต่พ่อก็เข้ามาขวางเอาไว้จนทำให้พ่อนั้นเสียชีวิตไปซึ่งลีโอก็แค้นใจเป็นอย่างมากและจะเข้าไปจัดการกับฟิลแต่เขาก็ถูกขาตะขาบนั่นทำร้ายเข้าเฟมเธอจึงหยิบปืนมาและขู่ฟิลไปว่าถ้าต้องการตัวเธอก็มาเอาตัวเธอไปเป็นๆไม่งั้นถ้าเกิดว่าเธอนั้นตายไปสิ่งที่ปีศาจตะขาบนี่มันต้องการก็คงจะสูญเปล่าฟิลเขานั้นแกล้งทำเป็นว่าเขานั้นยังคงจำเฟรมได้เป็นพี่ชายที่แสนดีแต่จู่ๆเขาก็หัวเราะขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเฟรมยังตายไม่ได้แล้วก็ลากตัวของเฟรมไปเขานั้นพาเธอขึ้นมาบนดาดฟ้าแล้วก็บังคับให้เฟรมนั้นกินยาของเธอซะเธอยังตายไม่ได้นะตอนนี้ซึ่งณตอนนี้เฟรมเธอก็มีเลือดออกจากจมูกของเธอแต่เฟรมก็บอกว่าเธอไม่กินซึ่งขณะนั้นเองจู่ๆไอ้ปีศาจตะขาบนั่นมันก็คายร่างของฟิลออกมาและเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่วีดนั้นเขานั้นถูกปีศาจตะขาบในร่างของเมย์บังคับให้เขาปิดโรงแรมนี้แล้วก็เอาตัวของเฟรมมาให้กับมันเขาจึงถามไปว่าทำไมต้องเป็นเฟรมด้วยไอ้ปีศาจตะขาบนี่มันจึงบอกว่าเพราะว่าเลือดของเฟรมนั้นพิเศษไม่เหมือนใครมันจะทำให้ตัวของมันนั้นอยู่ในร่างของเฟรมไปได้อีกนานเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันฟิลที่ถูกคายร่างออกมาแล้วเขากลับมามีสติอีกครั้งและเขาก็มาช่วยเฟรมและเอายาให้เฟรมกินหลังจากนั้นเฟรมก็มีอาการดีขึ้นเขาจึงพยายามพาเฟรมหนีแต่ก็มาเจอกับร่างที่แท้จริงของไอ้ตะขาบยักษ์นี่มันได้โผล่มาแต่ว่าลีโอก็เอาขวานมาจัดการกับมันซึ่งณตอนนี้ลีโอมีลักษณะท่าทางที่เหมือนจะบ้าคลั่งมากๆเขานั้นสู้กับมันอย่างเอาเป็นเอาตายเฟรมจึงพาฟิลหนีซึ่งลีโอก็สู้กับมันอย่างประชันชิดและจัดการกับมันได้ส่วนวิทที่รอดมาจากฝูงตะขาบเขาจึงมาเปิดแก๊สในห้องครัวและหวังจะจุดไฟ เพื่อระเบิดที่นี่ให้เป็นจุนขณะนั้นเองเฟรมและฟิลรวมถึงรีน่าก็มาพยุงร่างของลีโอเพื่อจะพาหนีแต่จู่ๆไอปีศาจตะขาบนี่มันก็ตามมาอีกแล้วก็จัดการกับฟิลจนเสียชีวิตไป ซึ่งก็ทำให้เฟรมนั้นเสียใจเป็นอย่างมากลีโอจึงเข้าไปขวางไว้อีกซึ่งก็ทำให้เขานั้นถูกทำร้ายเขานั้นรู้ว่าเขานั้นไม่น่ารอดแล้วจึงบอกกับเฟรมให้พาลีน่านั้นหนีไปและเขาก็หยิบไฟแช็กที่เขาได้มาจากเฟรมจุดไฟขึ้นและทำให้แก๊สที่วิทย์นั้นเปิดเอาไว้ระเบิดโรงแรมนี้เป็นจุนเรื่องราวตัดมาหนึ่งปีผ่านไป บอยชายหนุ่มที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เขากลายเป็นนักปราบตะขาบพร้อมกับทีมงานอีกสองคนนั่นคือเฟรมแล้วก็ลีน่านั่นเองพวกเขาได้รับแจ้งจากหญิงสาวคนหนึ่งว่าถูกตะขาบนั้นเล่นงานซึ่งบอยก็บอกไปว่าต้องใช้น้ำอุ่นนั้นเช็ดแผลเขาจึงขอไฟแช็กจากเฟรมแต่เฟรมก็บอกว่าไม่มีซึ่งเด็กน้อยคนนี้ก็ได้ยื่นไฟแช็กของเธอให้เฟรมจึงได้เห็นว่านั่นมันคือไฟแช็กของเธอต่างหากที่เธอนั้นถูกลีโอนั้นแย่งไปเด็กคนนี้จึงบอกว่าเมื่อคืนมีผู้ชายคนหนึ่งมาช่วยเธอไว้แล้วก็ให้นี่ไว้กับเธอและให้มอบให้กับเฟรมเฟรมจึงรู้ว่าลีโอยังคงมีชีวิตอยู่หลังจากนั้นพวกเขาก็พาหญิงสาวคนนี้ขึ้นไปบนรถเพื่อจะนำไปรักษาแต่จู่ๆเด็กนักเรียนคนนี้กลับมีดวงตาที่สีดำซึ่งแน่นอนว่าในร่างของเธอมีตะบองพามนั้นสิงสู่อยู่นั่นเองและเรื่องราวก็ตัดมาที่ตะขาบตัวหนึ่งที่วิ่งเข้าไปใต้ท่อซึ่งในท่อนั้นก็มีชายคนหนึ่งกำลังอาศัยอยู่เขาก็คือลีโอนั่นเองณตอนนี้ลีโอมีลักษณะท่าทางแปลกๆเหมือนว่าเขาไม่ใช่เขาและเรื่องราวร้อยขาก็ได้จบลงซึ่งเรื่องนี้นะครับผมมันเหมือนหนังสัตว์ประหลาดหนังอสุรกายอะไรพวกนี้นะครับเหมือนผสมพวกเอเลี่ยนอะไรอย่างนี้ไปด้วยนะครับทุกคนเนี่ยสามารถถ่ายทอดการเป็นตะขาบได้คล้ายๆกับทายาทอสูรเลยทีเดียวเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ในป่านะครับผมซึ่งตะขาบตะบองพำเนี่ยได้สิงร่างของคนมาตลอดนะครับจนมาถึงคิวของคุณยายที่แคทนั้นไปเที่ยวในป่าซึ่งทำให้เธอนั้นได้ถูกตะบองพำเนี่ยเอาร่างของเธอไปซึ่งตะบองพำมันต้องเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าร่างเนี่ยมันมีอายุขัยอยู่ได้เพียงแค่แป๊บเดียวจนสุดท้ายเนี่ยมันได้มาเจอกับเฟรมและต้องการจะเอาร่างของเฟรมเพราะเฟรมเนี่ยมีเลือดที่พิเศษมากๆมันจะคิดว่าการที่ได้ร่างของเฟรมไปจะทำให้ร่างของมันนั้นอยู่ได้นานมากที่สุดแต่สุดท้ายก็ถูกขัดขวางโดยลีโอซึ่งลีโอนั้นยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยเฟรมนะครับและในตอนจบเนี่ยเฟรมลีน่าและบอยก็กลายมาเป็นกลุ่มที่ช่วยกันปราบปรามตะขาบโดยที่ตะขาบเนี่ยมันก็ไม่ได้หมดไปนะครับผมในร่างของเด็กหญิงที่โทรมาให้ทุกคนนั้นมาช่วยก็ยังคงมีตะบองพำที่สิงอยู่ในนั้นไม่แน่เราไม่รู้ชะตากรรมของสามคนนั้นเลยนะครับไม่รู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะทำร้ายทั้งสามคนเพื่อเอาร่างไปอีกไหม ส่วนในตอนจบที่เห็นว่าลีโอยังมีชีวิตอยู่ หลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าลีโอเนี่ยถูกไอ้ตะขาบปีศาจเนี่ยมันทำร้ายมาถึงสองครั้งสองคราว แถมยังโดนระเบิดไปด้วย ทำไมเขาถึงไม่ตาย ผมเลยคิดว่าที่ลีโอเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่ เพราะว่าเขามีตะบองพัมอยู่ในตัวนั่นเองนะครับ ผมยังไม่เห็นว่าตะบองพัมเนี่ยมันสามารถตายได้หรือเปล่า เพราะในตอนที่ถูกลีโอนั้นจัดการด้วยขวานมันก็ไม่ตาย ถูกระเบิดมันก็ยังไม่ตาย สังเกตง่ายๆจากเด็กผู้หญิงคนนั้นยังมีตะบองพัมอยู่ แต่ว่าถ้าลีโอเป็นตะบองพัม ตะบองพัมที่อยู่ในร่างของผู้หญิงคนนั้น มันถูกแยกออกเป็นสองหรือเปล่า ถ้ามันถูกแยกออกไปแบบนี้ การปราบตะบองพัมมันอาจจะค่อนข้างยากนะครับผม และถ้าตะบองพัมเนี่ยมันคายร่างของลีโอออกไปแล้ว ลีโอก็อาจจะไม่รอดแล้วก็เป็นได้นะครับ และทุกคนล่ะครับผม คิดยังไงกับเรื่องนี้ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
อยู่จะเคียงคู่เธออย่างนี้ตลอดไป ตราบสิ้นลมหายใจของฉันจะมีเพียงเธอ